สิทธิทรงสิ่งสถิตอยู่พื้นแผ่นโลกา คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์พร้อมคุณศีลคุณท่านจงมาปกมาบ้านจงมากังมาเลื่อมขาน้อย ไว้ โอ้ ละนอ นอ คนเอ๋ย อาเรเมียจะวาสาทุสาลาวาสาทุนเด้อข้าขอย่อมือน้อมจนใจอันประเสริฐคุณพระพุทธท่านเลิศลำให้มากุมเดือมงาพระธรรมเจ้าพระสังฆังบอนพันมามานำอยู่พระสมองของข้าลำข้าขอไหวนอละแม่นทุกกรรม ทุกกบะคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณทางหลายผู้มีฤทธิ์ให้ซอยมาปกป้องด้านสมองของข้าปัญญาดีส่วนดีพระจตุโลกบาลทั้งสี่ธรณีหนักน้ำนางน้อยแม่กะลาคุณละพระอินทร์อยู่ฟ้าอยู่ฟ้าให้สอดส่องมองน้ำผู้กะลำแม่อะไรให้มองไว้ปันมา ปันมาเทวดาพระพรหมบอกว่าอีสนแสนสันน้ำรักษาภัยบอกของอาคมกุศยามอย่านั้นเดืออย่าให้ตกมาคำยามว่าหาก่อนคุณครูบาละผู้อาจารย์สอนสงฆพรนำอยู่ให้นำสู่นำมาคำยามลำดุกเมื่อมนต์ละก็ใส่ลำเลือลำยาละเบิดปีนพามางบางอากายาทองตอนนั้นเดือขอให้ดีถูกต้องลำของปันลมให้นั่นเดือให้สมองนั่งคมวับไว้ใส่แกงเหลื่อมแสดงทั้งงานปฏิบัติใหญ่ยนถึงบทก่อนกะให้ของทำนองนั้นเรียนไล่ให้ละผู้ขาที่ได้ทุกอย่างเรียนมาอย่าให้ข้าบทก็ละมอนไหลปันนำยำกระทามกระโสยกระดิ่งสีซองสีสองให้มองเห็นของดอกจะมีของขาดคายนั่นเดี๋ยวให้คุณโอแกกาแกกาออกท่าแข็งเรียบให้นำทางความคิดเรียนไหลไว้ของแมนขะลองมนกาลากาทาสึกใสอย่านั่นเดืออย่าให้ท้องถึกในละมาไก่ส่วนกินพอนั่นเดือขอให้คุณอ้อวิ่งอ้อวิ่งปัดไปนี้ไก่สัตว์ตูมาทางไหนหาแลนไปทางนั้นทางนั้นเชิญพากันกูละมายกมันยอ มันยอสมองให้ไหลลังคุณละพระองค์จังงังจังงังคนออมมาไกลใจลมลมลงคุณศักดิ์สิทธิ์อยู่ทั่วส่งคงขอบจักรวาลขันนั้นเดือขันได้ยินคำขันให้เรียกวันขันเอินขันเอินเชิญให้มาของคุณข้าคุมปกคุมหุ่มหอเชิญมายกมาย่อให้ผู้ข้าเก่งกับปัญญาลงเดินคน แล้วหันนี่สวัสดีละพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายบอกว่าหญิงหรือชายเท่าเท่าแก่แก่แก่จะผู้เป็นพ่อเป็นแม่ละพระสงฆ์องค์จีทั้งนักปราชญ์แม่ที่ผู้เฉลียวฉลาดทั้งบัณฑิตนักปราชญ์มุขาจะตลอดทั้งละจะงานสาธาเจ้าภาพจันเพียนทองจันเพียนทองขอประกาศให้ทราบทุกตัวหัวคนฉันก็รับประกาศตนกลางวงกลางหันขออภัยเด้อทานทั้งไกลทางไกลลำเมื่อนี้เสียให้ถูกไว้ใจละของคนมันอยากจะเฝ้าพากันไปไกลนะฟังเด่นดีฟังให้ฟังเขาที่ถูกตามลำเบียบพากันฟังนั่นละให้เรียบหน่อยไงยิ่งชายขออภัยเดินนายอย่าว่าฉันเบาบอกไก่หันรับไก่หันรับไม่พากันยับออกยับออกมันสิปวดเอ็นคอละสิได้เบาไปกะไลอันลายอย่างทุกวันนี้แม่นมันต่างกันลงกันลำลำให้มีสินอันสูงบาดผู้ใหญ่ขอโทษเด้อพี่บุญเพ่งบีบุญเพ่งผู้ที่มาลำใสที่มาลำใสเมื่อนี้ก็ได้ขออภัยเดินนายเดินนายอาการลำอาการลงทั้งนั้นแล้วทั้งก่อนสาประจำเรื่องนี้รัฐธรรมบาลเมืองไทยไม่ชอบไม่ชอบรับให้ถูกระบบกับฐานะธรรมแล้วก็ต้องลำในทางที่ถูกจนตลอดแม่นการพูดก็ใส่ภาษา ภาษาให้มีค่ามีค่าให้มีจามีจาและจะสั่นจันเองทุกวันนี้ประเทศไทยพร้อมแลนทุกวันนี้ประเทศไทยพร้อมแลนก็สู่ทางดีเปลี่ยนไปนำแม่นทุกปีคำจาคำเบาขออภัยด้วยเจ้าโปรดนางฟังลำฟังลำพากันโจดกันจะบ้ากันฉันประกาศนาเดินเดินวานาเดินลาฉันลำพาลำบาพิกาพิกาสละอาสละอาเสียงสูงเสียงต่ำอย่าเด้อพอนอกคนแม่จะเฝ้าพากันนำอื่นด่ามาหลายผิดกฎหมายอาสาแท้ๆผิดกฎหมายอาสาแท้แท้การดาพอดาแม่ดาบาดามาผิดกฎหมายมันอาลาสัญญาหัวโทษอย่าได้พอจะว่าฉันว่าโทษว่ากันบ่ไก่บ้าเจ้าหันนายหานายมาพบมาพอสิจับเจ้าได้พอเล่นพอไปปับไปมาเดี๋ยวนี้ก็ให้ตั้งใจละพวกเจ้าถูกหมู่พากันรอนั้นฟังอยู่หลายยาเขียวยาเข็นแต่เดี๋ยวนี้กะยังเว้นละอยู่ดอกคุณบัวรอฟังไปมันนั่นทอจากวางจากเข้าพวกเจ้าหนอหาดังไฟขึ้นทางพวกเจ้าหนอหาดังไฟขึ้นทางขี่ขันยังหานางอยู่รอฟังจากสีฟ้าไปนั่งกินข้าวเล่นแล้วตัว อ่ะ สต็อปสก่อนหมอแค้น อันนี้เป็นหลักการธรรมดาละคุณแม่หมอลำกรขึ้นหานใหม่ จะต้องไหวโอย่อคู่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์สิทธิ์ใดขึ้นหานมาขึ้นเวทีมาบาระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์สิทธิ์นั้นสิดังไปบ่ได้เด่นไปบ่ดีเนาะแม่เนาะเพราะฉะนั้นยกแรกแหกหมันบ่ว่าแต่หมอลำหน่อยหมอลำใหญ่ขึ้นหานมาจะสิจะต้องไหวโอย่อคู่เพื่อระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้เป็นประสิทธิ์ประสาทก่อนลองก่อนลำให้เอาบาทนี่อายอย่อคู่กะไว้สำนีสักก่อนบาทนี่หันเข้ามาหาพี่น้อง ทักทายพี่ทักทายน้องบ้านโตนของโมเฮา บ้านโตนบ้านงิ้วไปสิบ่ ฮะ แต่สะอ่อนเนาะ อันใดก็เป็นตะโตนหมดเนาะ เงินก็เป็นตะโตน ผู้ฟังก็โตน <laughs> ต้นใต้ก็โตนเทิง <laughs> แต่ว่า ว่ามันจื้อได้อยู่ได้พี่น้องหมอลำประเพียนทองตั้งแต่เป็นสาวสำหน่อยได้เคยย่างก้าวสาวขาขึ้นมาล่ำเขามาล่ำอยู่บ้านนี่อยู่ มาเทแรกมากับหมอลำบุญเหลือหัสดีตั้งแต่สาวสำหน่อยไปเด้สิบเจ็ดสิบแปดปีขึ้นหลังพุ่นแม่แม่ แล้วก็มาเทียสองมากับอ่าหมอลำสังวานสังวานนี่ยังก่ออีก สังวานเผ่าภูรีผู้เล่าเป็นตำรวจนั่นแม่แม่ คนจังหารนี่ล่ะ อ๋ออย่าเสียว่า ไปหาว่าพื้นเขาว่าตำรวจกระเทยเนาะ เลยก็สร้างหวมต่อเป็นหมู่กันเดี๋ยวนี้จักแกง่ายไปอยู่ใส่แล้วบุ อ่ะ มันจะได้กันหน้าจือได้เนาะพี่น้องเนาะกันจือบ่ได้ก็แล้วไปเที่ยนี้ถือเป็นว่าฮะ แล้วบอกไปตัวที่ได้พี่น้องเพิ่นมาฟังล่ำอยู่นี่ กันห้าหัวจักสังวานเผ่าภูรีก็เว้าพื้นต่อไปในเด้อว่าสาวมาล่ำประเพียนทองเสียวเจ้ามาล่ำเมื่อคืนนี่ว่าซั่น เอาบัดที่นี่คุณแม่บัดนี้หันเข้ามาหาพี่หาน้องเอาล่ะคุณแม่ก่อนเดินก่อนไกลจันเพียนทองน้อยต้องขอกราบข้าละบาด้วยมือสิบนิ้วยกขึ้นระวังคิวต่างถูกเทียนทองจากสู่ผู้ขาทั้งสองขอถวายต่างดุกปฐมชาติขอบูชาพระบาทเห็นงามยิ่งนักเป็นวงกลมจากร้อยแปดประการขอตั้งสัจจะอธิษฐานกราบนมัสการคือคุณพระรัตนตรัยแก้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันประเสริฐพระองค์ผู้เป็นเลิศคือพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณพร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลและพิภพผู้ขาย่ามือนบคุณผู้ตายาบ้านผู้เจ้าที่และเจ้าภาพศรัทธาตลอดผู้ที่มาซุ่มนุ่มผู้ตายาย้ายป้าลุงสูงต่ำหน่อยหนุ่มสูงกำวายมือสุขุสุคนที่มานั่งฟังร้องฟังลำอยู่นี่ละคุณแม่เอาละพี่เพ่งวายเมื่อแล้วเจ้าก็วายก้อยก็วายวายพ่อวายแม่วายพ่อแพ่เมตตาจิตจากพ่อและแม่หวังว่าเพิ่นคงสิให้อภัยห้าบันไดบ่ได้บ่ดีบ่ดีห้าบันไดบ่หูสอดส่องมองเห็นเพราะว่าคนฟังนี่มีหลายจิตหลายใจสิคิดว่ามาล่ำหูมาหมดกะบ่แม่นถึงสิหัวปันใดก็ย่อมมีบ่อนผิดบ่อนพลาดเป็นหลักธรรมดาโบราณท่านยังกล่าวไว้ว่า เอาล่ะคุณแม่คณะสีตีนก็ยอมพลาดนักปราชญ์ก็ยอมหลงห่วงคำยอมถูกบ่วงควาย บักเท่ายอมตื่นไทย และสีพิซายังได้มนุษย์ยังสองขาตั้งแต่ควายไถหน้าสีขาก็ยังลมว่าเมียคมกันแล้วกันแต่งเลิงกันยัง เดาไปทางนาคุณพี่จะเดามาทางพี่ เออมักผู้ใดกระเดาใส่เอาโลด เอาล่ะคุณยายเอ๋ยว่าผู้ยังเฮาว่าจับห่อใส่ให้ บ่มีเขาว่าง่ายได้ งับแก้วแน่แม่ยาเอ้ย โอ้ย น้อยน้อย อย่าสบาเบาล่ามกสกปรกเด้อแม่เด้อฟังหัวใส่ออกหัวขวาเป็นคำพังเพยคำเปรียบเปยซื่อๆดอกคุณแม่นี่ล่ะคุณแม่เพราะฉะนั้นลูกเต้าอย่างก้าวสาวขาขึ้นมาบนเวทีมื้อนี้ก็บ่กล้ารับรองห้องโตเด้อแม่เด้อ ว่าสิดีไปได้หรือสิดังไปบ่คำสิดีก็อยู่กับผู้ฟังนั่นล่ะอีแม่คำสิดังก็อยู่กับผู้เชียร์ให้ก็ย่าเฝ้าตีดีก็ย่าเฝ้ายองให้ฟังหูใบหูซะก่อนเด้อแม่เด้อคือจังว่ามื้อนี้เจ้าภาพเพิ่นได้สร้างน้ำกระทำบุญ บุญหยังบุญมหากฐินเฮ็ดไปแล้วเพิ่นสิได้บาลาอานิสงส์น้อยหลายปานใดคือมื้อนี้เจ้าภาพเพิ่นได้สร้างน้ำกระทำบุญบ่มีใส่กาดมันบ่พี่ อ่าคุณเบนอ่าคุณพี่เบนประธานเบนผู้เพิ่นเป็นอ่าประธานผู้งามๆนั่นล่ะนั่งซอยลอยอยู่หั่นล่ะเป็นประธานอ่ากองกฐินใหญ่ของหมู่เฮามื้อนี้เนาะ ผู้แล้วล่ะคุณแม่ ว่าบาปนี่เป็นทุนบุญเป็นกำไรผู้ใดทำบุญนั้นใดในภาคธรรมบทและคำว่าบุญบุญนี่คำว่าบุญบุญนี่บ่แม่แนวปันแจกดอกแม่เอ้ยบ่หันแยกออกใด เครื่องไม้ผากลาง นี่ล่ะคุณยายเอ๋ยคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มทองโอ้ยเขา นั้นผู้บ่กิน และคำว่าบุญบุญนี่หากเป็นครูคือเงาเฮาเงากะติดตามเฮากูสุวรรณบ่มีเว้นย่ำหัวผ้ามันเล่นดอกผ้ามันเต้นแลนย่ำหัวแอนฟอร์มโอ้ยเงานั่นกะแอนตาม และพยาคามแม่น้ำโอคะสงสารไปสวรรค์นิรพาน ให้มันทำนอบุญไว้คำว่าบุญบุญนี้คำว่าบุญบุญนี้เป็นคุ้มทองเด้อคุ้มใหญ่ขโมยลักกะบ่ได้ ขโมยลักกะบ่ได้โอ้ยทานแล้ว อย่าจมน้ำ โอ้ยทานแล้วอย่าจม น้ำโอ้ โอ้ ยน้อง ละนาง อ่ะยกนี้ยกแรกแหกมันเนาะพี่น้องเนาะ ยกหนาจังสีเบาเรื่องกฐินสู่พ่อแม่พี่น้องหาฟังให้พี่เพ่งอ่า นำต่อเนาะพี่น้องเนาะอายกแรกแหกมันเสียงบัดท่านได้ออกเคาะบัดท่านได้ห่อนลุกถ่าขึ้นละหางเครื่องก็ได้ <laughs> บัดนี้สียาวๆมาเล่นตึ้มตั้มใส่กันจักบาทกันอาจารย์เฮา เอาฟ้อนย่างเข้ามาเด้อแม่เด้ออย่าฟ้อนยุกไก่ปานนั่นเพิ่นสิว่าคนย่านผัว ประเภทผัวบ่ต้องย่านดอกผัวมาเตะบูให้ผัวเบิ่งโลด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอให้ร่ำขอให้รวยนะพี่นะสวยสวยรวยรวยคนสวยใจดีสวยอยู่แล้วรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า เอาเงินมาให้หมอลำหมอแค้นผู้ละร้อยผู้ละร้อย ขอให้ได้ขึ้นร้อยยี่สิบล้านนะพี่เด้อ เอาฟ้อนย่างกับมาแม่ใกล้ๆหมอลำก็ได้มา อย่าฟ้อนอยู่ไกลหลายหมอลำขาดความอดอุ่น พี่กับมาหนาฟ้าพี่แม่บ่มีผู้ใดให้ดอกมา เอาเด้อผู้นี้ลำเมียเอาเด้อละผู้นี้ลำเมียจังละบ่ลำนอแม่ลำนี่ลำลำนี่ไม่ทิ้งดีดีสัวลำลำนี่ไม่ทิ้งดีดีสัวหาได้สัวหานั่นละบ่ดีหาได้ดีหานั่นละบ่สวนละบ่สวนเด้อนอคนเอ้ย เอาหน้าผู้นี้ลำแม่จังว่าทางมาด่านในพวกกันละบอกกันละบอกมันต้องมีอะไรมันเจ้าของเจ้าของอยู่ในสถานบ้านเจ้าเรือนมาอยากฟังนี่ทะละเนทุ่งนี่ดอกมักมันเธอเราว่าคือกันดอกกันดอกพวกพี่มาฟังลังคนนั้นว่าอยากฟังเด้อมันก่อนสู่ฮดก่อนสวาเด้อมันก่อนสาดลังคนมาอยากฟังบทฟังบาทฟังบาทจากว่าทำนองมันลดลงหาเด้อไม่สมองสมองเอาถึงเดือนเดือลังคนมาอยากฟังกดฟังแก้ฟังแก้ศาสตร์เลี้ยงตะวันคนนั้นอยากให้ลำประชันประชันละแพ้ก็มาแพ้ขาดลังคนนั้นอยากให้ลำสุภาสุภาสมบัติผู้มีเจ้าผู้ลังคนลังคนอยากให้ขาให้เตือนให้ที่ไปเออกันบักให้ไปนั่นนะพวกนั้นนะนะนะไปนั่นนะพวกนั้นนะนะนะไปวันนี้ก็ให้ไรให้ไรต้นหน้าหนึ่งเลยลังคนนั้นอยากให้ละละมันเฉยเฉยเสือก็ว่ามักสมมักโตลังคนนั้นอยากให้ลำจ่อจ่อจ่อจะบาเน็บน้ำลงไป ลงไปบาเน็บน้ำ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 ลงไป ลงไปว่าละหัวใจ หัวใจละผู้ลำเลียงเดือญาติอินเดเรมันเริ่มแม่เริ่มแม่กันลงกันลำเสือนั่นเดือละสิได้เงินคำเงินคำลังมันกาจ้างมักไปคำน้อมันละยางละยางมันบ้านคือกันยากยากกะได้เด้อมันสดจังว่าสดจังหากินเนื้อนี่กันเพียนทองกันกูเด้อกันเด็กดีหนึ่งลังวันจ้างนั่นเดือเราบ่น้ำมันน้ำมาผู้ลำน้ำลองลองบ่นั่นหนาบ่ผัวพี่น้องพี่น้องเห็นหน้าเห็นตาสิไปหาตึ้งแม่เขาสีได้ไงอาชีพนอนั้นแนวใหม่แนวใหม่จ้างกระบอกมาลำกันหางานอะไรมันหาคำหาคำนี้จะนั้นมันยากจังแม่นมาเด้อมันลำบากลำบากหัวอกหัวใจอาชีพนอมันแนวใดน่าเดี๋ยวว่าไปลำหนึ่งดอกจ้างให้มาละมันกันชอกกันจะกะลำดีลำไรลำลำผู้ใดเสียทีว่าจะละค่อยไหลมูมาสมว่าจะอยากมีจักสิบบาทสิบบาทก็สิบมือสิบตีนมือมือนั่นก็คือแนวกินละมือนั่นก็คือขวดเหล้า ขวดละมือนั่งจกตาเก่าพระกะกะมือนั่งจกหำจางสิกำบดีกะใจคนดอก ระวังเด้อ หำไผหำมันได้ว่าเป็นหำบ่หำแม่ทั้งนี้ น้องนี่เป็นอาสาวหมอลำน้องนี่เป็นอาสาวหมอลำเกิดมาด้วยกันไม่มีใครสนชีวิตน้องเกิดมาจนชีวิตน้องเกิดมาจนก็ไม่มีคนละเข้ามาเลี้ยมอง แม่ไปจะไหนว่าคืออยากฟ้อนน้ำมูนะทีแม่ ลุกขึ้นมานะเปียงว่าปวดแข้งปวดขาหรือใดบุ เอามาละมอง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 เอามาละมอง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 ขณะนี้จะมองไม่อยู่มาสนเสียทีที่เกิดเป็นคนเสียทีที่เกิดเป็นคนละสุขแสนจะทนเกิดมาราคาโอวาสนาละไม่มีใครมอง สนาละไม่มีใครมอง มาป้องเธอคุณมาป้องมาป้องเธอคุณมาป้องใครอยากจะก็หารวยเถิดหนาไม่สนราคาไม่เกี่ยงหรอกนะค่าดองค่าต่างๆเธอฟ้ารังขอรับรองว่าเป็นกันเองรับรองว่าเป็นกันเองต้องอาสนุกเป็นเพลงละกล่อมประเรื่องละพ่อวันวิวากล่อมประเรื่องละพ่อวันวิวา เอาขอเสียงคนบ่มีผัวนะ บ่มีผัวจากคนบ้านนี้ แต่สะอ่อนเนาะเป็นแม่ห้างเบิดบ้าน วาสนาของเพียงมันน้อยสนาของนางมันน้อย สนาของเพียงมันน้อยแล้วว่าว่าราคาซื้อคนแฟนเบิร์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 นละสิลงเอาเงินได้จากกะลำกะลำผู้กะลำกะลำกะลำผู้กะลำกะลำฉันมีบ้านยังสีหลังไม่ตั้งใจต่อไหลยังดอกพี่ก็บังรอคอยให้เจ้าป่วยว่าสมคนรวยอีดีนาเด่นนาเดนาอีดีนา อ่าบริกรยาวลงเนาะ มอบแก้วใบเก้าให้สาวสำน้อยรุ่นหัวปีฟ้อนอยู่หน้าห้าง แก้วรักสองเราใบเก่าแตกแล้วพักพี่มีแววหาแก้วใบใหม่ ก่อนมือสองเราถนอมดังดวงใจ พี่ทุบมันไป